สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม Good Morning Inside นะคะ Inside รับอรุณวันนี้ค่ะ มาอยู่กับผ้าแพรนะคะ อัปเดตข่าวบันเทิงกันตอนเช้าๆแบบนี้
ถนนโล่งเลยตั้งแต่เช้าอากาศก็เฮ้ยวันนี้อากาศดีนะ
ใช่ ดิฉันมีความสุขมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ดิฉันก็เลยมองอะไรเป็นสีชมพูมาตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงตอนนี้
ใช่
นี่กล้อง
จะมาถามอยู่
อะไรเป็นสีชมพูไปหมดหน้าคุณก็เป็นสีชมพู
ชุดของฉันสวัสดีวันจันทร์ก็คือเป็นสีชมพูเหรอ
ดิฉันนึกว่าวันอังคารเลยนะ เพราะเป็นสีชมพูหมดเลย
แล้วยังไงซิเมื่อคืนนี้คุณผ้าแพรเขาไปคอนเสิร์ตมา
ใช่ ก็ไปดู 3 ลูกรักพระเจา
อื้
ชาอึนอู
ม
เจฟซาเตอร์แล้วก็บิวกินนั่นเองนะคะ
ค่ะ
หนุ่มเจฟเนี่ยไม่ใช่เป็นแค่ลูกรักพระเจ้าแต่เป็นลูกรักโปรดิวเซอร์เราด้วย
โอ้โหใช่ที่สุดค่ะ
เอากรี๊ดกราดเหมือนกันนะ ชอบมากนะ
เรียกแบบว่าเจฟไม่ได้นะต้องเจฟ
น้ำเสียงต้องนุ่มนวลคุณจะมากันโชคโคกห้ากันหนุ่มเจฟไม่ได้ แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยต้องบอกเลยว่าทั้ง3คนก็คือพยายามแบบสุดความสามารถมากๆด้วยความที่เป็นแฟนคลับชาอึนอูแล้วรู้สึกเลยว่าเฮ้ยเขาพยายามมากนะ
ค่ะ ค่ะ
การที่จะต้องออกมา
เนาะ
ปรากฏตัวครั้งแรกในงานอีเวนต์ในไทย เพราะว่าก่อนหน้านี้หลังจากที่เขาสูญเสียเพื่อนรักอย่างมูนบินไปเขาก็ไม่ได้รับงานอีเวนต์หรืออะไรเลย
ใช่ค่ะ
นี่ถือว่าเป็นการปรากฏตัวครั้งแรกเลย
อืม
แล้วก็ขึ้นคอนเสิร์ตด้วย ก็เลยออกมาร้องเพลง แต่ว่ามันเป็นเพลงเศร้าไงดูเหมือนว่าดูก็จะฮึบๆอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
พยายามที่จะไม่ร้องไห้
ใช่โอ้เก่งมากๆแล้วแฟนคลับก็ตอนแรกคิดว่าจะมีการ เลื่อนงานหรือเปล่าขยับงานไปหรือ่เปล่าแต่ว่าถ้าเลื่อนเนี่ยจริงๆแฟนคลับก็เข้าใจนะแต่ว่าด้วยความที่ว่าอึนอูเขาสปิริตแรงกล้ามากจริงๆนะคะแฟนคลับก็ได้เห็นแล้วก็ได้ให้กำลังใจพวกเขาแล้วเมื่อคืนก็เต็มอิ่มไปสำหรับโชว์ของทั้ง3หนุ่มโดยเฉพาะหนุ่ม
ใช สปิริต ต้อง <laughs> คุณ แล้วคุณทำมาแบบ
ใช่ฉันต้องพูดอย่างนี้
งับให้ฉันเบาๆต้องบอกเลยว่าหนุ่มเจฟเนี่ยคือแบบโชว์จัดเต็มมากโดยเฉพาะเอาเพลง
อืม
Money ของสาวลิซ่ามาร้อง
ใช
คุณเคยฟัง Money เวอร์ชันผู้ชายไหม
่
แล้วเจอหนุ่มเจฟเขาเต้นด้วย เขามีการยักยักใส่สะโพกเบาๆเอ้ย
เป็นไง แฟนคลับกรี๊ดสนั่นฮอเลยนะคะ
กรี๊ดกันลั่นฮอ เรียกได้ว่าวันนั้นไปดูใครก็คือโดนหนุ่มเจฟตกอยู่ดีคุณ
เออค่ะ
อะ พอบอกว่าน้องเพิ่งจบม.6
อืม
อะรู้สึกเลยว่าเฮ้ย
ค่ะ
ชีวิตตอนแบบหลังจากจบม.6 หรือความรู้สึกตอนจบม.6 ใหม่ๆของพวกเราอะมันสู้ซ่ามากเลยนะ
ถูกต้องมันเป็น
คือรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเย้ไม่ต้องเรียนพิเศษแล้วจบเต็มทีการ entrance ฉันจะไปเข้ามหาลัยฉันจะแบบไปใส่กระโปรงฉันจะแบบว่าไปเรียนเป็นสหศึกษาเดินเปลี่ยนคาบเรียนถือหนังสือเรียนสวยๆอะไรแบบนี้แต่พอเข้ามหาลัยจริงเท่านั้นแหละ
ช่วงที่สนุกมาก เออ ค่ะ อื ม อ่า เป็นไงคะ
ฉันรู้เลยว่าความสวยไม่มีอยู่จริงฉันรู้เลยว่าความสวยไม่มีอยู่จริง คิดว่าจะได้แต่งหน้าแบบสวยแล้วก็แบบไม่เพิงไปมหาลัยเพราะว่า
ตื่นให้ทันคาบเช้าก่อนใช่ไหม
คุณ
เออ
มันเหนื่อยเหลือเกินชีวิตมหาลัยยังไงก็เป็นกำลังใจให้น้องบาร์โค้ดนะคะ
ค่ะ
แสดงความยินดีด้วยกับเฟรชชี่ค่ะ ยังสวยอยู่เลยที่คุณที่ฉันไม่อยากจะเมาเลยฉันเคยใส่เสื้อประมาณนั้นด้วยอะ
อืม จริงปะ
เคยพยายามจะใส่เสื้อประมาณนั้นใส่แบบกับกางเกงขาสั้นไง เพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งที่ลุคตาข่ายสีดำมาแรง
อืม
ดิฉันหยิบมาใส่แล้วคุณ
แล้วเป็นยังไง
เนื้อมันปลิ้นออกมาตามร่องตะข่ายเนื้อมันปลิ้นออกมาตามร่องตะข่ายมันแน่นมันเหมือนแบบรัดแหนมอะไรอย่างเงี้ย
คุณคิดดู คุณคิดดูนะถ้าคุณปิ้นและผมล่ะครับ
คุณคือสภาพตอนนั้นมันแบบดูเหมือนอวนจับปลาที่มีปลาอยู่เต็มอวนแบบมันพุ่งออกมาในทุกรูตะข่ายเลยอะ
อ่ะ เขาเรียกว่า real size beauty
อ๋อใช
คือไม่ต้องแบบผอมแห้งกันก็ได้คือเราก็สวยในแบบของเราไงแต่ว่า
่ ถูก
คือต้องยอมรับว่าดูแลตัวเองอะดีมากๆนะอายุจะ50แต่ว่าหุ่นยังเป๊ะคือเป๊ะไม่ใช่แค่ว่าผอมไปเรื่อยไปเรื่อยแต่ว่าดูสุขภาพดีอันนี้สำคัญ
อืม ใช่แล้วค่ะแล้วก็ไม่รู้ว่า
ค่ะ
Let's move on ของเธอเนี่ยจะเกี่ยวโยงถึงกับดราม่าก่อนหน้านี้หรือเปล่าอาจจะต้องรอคำตอบ
หรือแค่จะชวนเต้นแอโรบิกหรือเปล่า
เอาก็เป็นได้นะ
อาจจะไม่เกี่ยวก็ได้นะคะอย่าไปดราม่ามากมายนะคะเอามา
ค่ะ